สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่วงเช้าๆ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการปลูกผักสลัดนะครับ สำหรับ การปลูกแบบน้ำนิ่งนะครับ ในกล่องโฟม อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เตรียม กล่อง แล้วก็รองด้วยถุงพลาสติกนะครับ อันนี้จะขอข้ามขั้นตอนการทำโต๊ะไปนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการปลูกสำหรับมือใหม่นะครับ วิธีการปลูกทำยังไง ก็คือเมื่อเราเตรียมกล่องโฟม กล่องกุ้งนะครับ รองด้วยถุงพลาสติก เสร็จแล้วเติมน้ำเข้าไปนี่ครับกำลังเติมน้ำ จริงๆ ตามหลักการเขาบอกว่าให้พักน้ำนะครับแต่อันนี้ ผักมันโต พอที่จะ ลงได้เลยนะครับ ผมไม่ได้พักนะครับ บางคนก็พักน้ำบางคนก็ไม่พักนะครับ สำหรับการปลูกมันแล้วแต่ ใครมีเวลาหรือสะดวกนะครับ ส่วนตัวผม ทุกครั้งก็มีพักบ้างนะครับ แต่อันนี้เติมเลย เติมแล้วพร้อมปลูกเลยนะครับ ก็ลองน้ำใส่ให้เต็ม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปรับกรด แล้วก็เติมปุ๋ยแล้วก็ปลูก นะครับ นี้กำลังไล่เติมน้ำอยู่ เมื่อเราเติมน้ำเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ปรับกรดกัน กรดที่ใช้นะครับในการปรับค่า พี เอช ของน้ำคือทำให้น้ำเป็นกลางนะครับ ไม่เป็นด่างไม่เป็นกรด ตัวนี้จะเป็นกรดไนตริก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาใช้ต้องระมัดระวังให้ดี ใส่ถุงมือ ปิดผ้าปิดจมูก เมื่อเราเติมน้ำเสร็จนะครับ เราก็จะมาปรับค่าน้ำ ผักจะต้องการ ค่าความเป็นกรดด่างอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ อันนี้ต้องค่อยๆเติมไปทีละ สองซีซี หรือ หนึ่งซีซี แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนของผม ผมรู้กล่องแรกแล้วเติมเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะเติม อันนี้ผมเติมอยู่ ห้าซีซี นะครับ เพราะว่าค่าน้ำผมเป็นด่างเยอะเลย เราฉีดด้วยไซลิงนะครับ เมื่อเราฉีด เติมกรดเข้าไปแล้วเราก็คนนะครับ คนน้ำ คนให้น้ำให้ทั่วเลย แบบนี้ แล้วเราก็ตักน้ำมาวัดค่านะครับ ให้ได้ค่าอยู่ที่ เอาค่ากลางๆเลยนะครับ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักน้ำนะครับ มาวัดค่าดู เดี๋ยวขอวางนะครับ อาจจะช้าเพราะว่าเรา ทำให้ดูแบบละเอียดนะครับ นี่ ใช้เครื่องตัวนี้นะครับ ตัววัด พี เอช นะครับ เครื่องมือตัวนี้ เสียบเข้าไป แหย่เข้าไป จุ่มลงไปนะครับ ตรงนี้ นะครับ ค่าเขาจะค่อยๆลงนะครับ ตอนนี้เหลือหกจุด อ่า หกจุดสองเก้า ละ ผมก็จะเอาค่าประมาณหกนะครับ หรือ หกจุดหนึ่งจุดสอง อย่างนี้ก็ถือว่าได้นะครับ แล้วแต่เรา อย่าให้ต่ำลงไปกว่า ห้าจุดห้า นะครับ ค่าคือ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า อันนี้หยุดที่ หกจุดสองหนึ่ง นะครับ ยัง ยังเดินได้อีกเนี่ย นิดๆ ก็ตีไป หกจุด สองหนึ่ง เลยนะครับ ตัวนี้ ผมก็จะใช้ค่านี้นะครับ แล้วผมก็จะไล่ใส่ทุกๆอัน ฉีดตัวนี้ ปรับกดนะครับ ใส่ทุกๆ ใส่ทุกๆอัน เสร็จแล้ว เมื่อเราปรับเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเติมปุ๋ยกัน ปุ๋ยก็จะมีปุ๋ย A สีแดงๆนะครับ แล้วก็สีปุ๋ย B เราก็จะตวงใส่ตัวนี้นะครับ การเติมก็แล้วแต่ร้านของปุ๋ยนะครับ ส่วนของผมจะใส่ที่ เจ็ดสิบ ซีซี ต่อหนึ่งกล่องกุ้งนะครับเนี่ยหนึ่งกล่องกุ้งเขาเรียกกล่องกุ้งนะครับ เติม A เจ็ดสิบ ก็เติม B เจ็ดสิบ นะครับ A เติมเท่าไหร่ B เติมเท่านั้นนะครับ อันนี้เติมไปแล้วนะครับเนี่ยเราก็ตักตวงใส่ เจ็ดสิบ อย่างนี้ เทเข้าไป เท A เท B เข้าไป เสร็จแล้วคนนะครับ คนให้เข้ากัน ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็พร้อมปลูกนะครับนี่ เดี๋ยวก็เอาผัก เอาฝามาปิด แล้วก็เอาปลูกได้เลยนะครับ วิธีการเตรียมน้ำปลูกผัก เป็นวิธีปลูกผักนะครับ แบบง่ายๆ ก็ประมาณนี้เลย เมื่อเราลงปลูกก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ เป็นถ้วยผักจะเล็กกว่านี้นะครับ อันนี้ปลูกได้หลายวันแล้ว ก็เอามาลงอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นรากเป็นฟองน้ำอย่างนี้ ก็ปลูกไปอย่างนี้นะครับ ไล่ปลูกไปทุกๆกล่อง ประมาณนี้เลยนะครับ เอาไล่ปลูกไปแบบนี้นะครับ จนครบทุกๆกล่อง เราจะปิดฝานะครับ แบบนี้ วิธีการปลูกผักก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่อยากเอาไปลองปลูกผักดู ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณนะครับ